ปานสุดฝีมือ แต่ไม่ดังเปรี้ยงเท่าตัวท็อป ช่องสามขอทนใช้นางเอกหน้าเดิมๆหลังสี่นางเอกใหม่ดันแล้วแป้กกว่าเดิม หนึ่ง ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวณิชเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากคำชักชวนของธนินไฟสิงห์จนได้สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม ทำให้เธอต้องย้ายมาในกรุงเทพ รวมถึงต้องเปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นเป็นนิชาให้เรียกง่ายขึ้นแทน มีผลงานทางโทรทัศน์ที่ออกอากาศเป็นครั้งแรก คือละครเรื่องทองเนื้อเก้าในบทบาทรับเชิญตอนจบ สอง มทิรา ตันติประสุตเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากบทบาทเจ้าหญิงสุวิชาในละครจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องชยเชษฐ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม จนปัจจุบัน ซึ่งทำให้สยมสังวริบุตรตกใจและน้อยใจ เพราะคาดหวังจะให้เธอสังกัดช่องเจ็ดให้เป็นความประสงค์ของแต่ละคน สาม ปาราณี วรุณวงศ์เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษและละครเรื่องแรกในบทเจ้าหญิงจัสมินหรือมาลิจากละครเรื่องดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินคู่กับเด่นคุณงามเนตรและรู้จักมากขึ้นจากบทประกายกัญญาหรือเล็กจากละครเรื่องรักร้ายอดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสามปัจจุบันตอนนี้ได้กลายเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อย สี่ อิสยาฮอสุวรรณเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม มีผลงานเด่นจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ช่วงที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า จากการชักชวนของผู้จัดการที่บังเอิญไปพบเธอที่จังหวัดอุดรธานี จากนั้นจึงได้ชวนให้เธอลองมาแคสติ้งจนกระทั่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องสาม